ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ยามเช้าๆ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดดาบหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆ นะครับ มีดเล่มนี้เก่าเก็บนะครับ 90 กว่าปีหรือว่าเป็น 100 ปีนี่นะครับ ยังอยู่สภาพนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับ เจ้าของรักษามาอย่างดีนะครับ นี่นะครับ ชมความงามฝักมีดดาบกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นลายกนกลายไทยนะครับ แกะเป็นพระแม่นางกวักนะครับ แม่นางกวักนี้ก็นะครับ กวักเงินกวักทอง กวักสิ่งดีๆ นะครับ เข้ามาในชีวิตนะครับ ทำให้ชีวิตนั้นรุ่งเรืองนะครับ ดีขึ้นนะครับ แม่นางกวักนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ได้มาจากแถวแถวตาคลีนะครับ เป็นของคหบดีนะครับ คนมีตังค์นะครับ ได้ไปแล้วบูชาไปแล้วนะครับ เขาก็เก็บรักษากันมาอย่างยาวนานนะครับ เอาไว้นะครับ โต๊ะหมู่บูชานะครับ โต๊ะหมู่บูชานะครับ เขาจะมีแท่นวางนะครับ ไว้หน้าพระนะครับ นี่นะครับ ความยาวนะครับ นี่นะครับ ความยาว 28 นิ้วนะครับ สวยงามนะครับ ดูครับ ด้ามจับนี้นะครับ แกะเป็นรูปพ่อปู่ฤาษีนะครับ นี่นะครับ แกะเป็นรูปพ่อปู่ฤาษีนะครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังนะครับ ทางด้านวิชาอาคมนะครับ นี่นะครับ ไม้แห้งเลยนะครับ เบานะครับ ไม่หนักนะครับ เพราะว่าอายุนะครับ 90 กว่าปี เป็น 100 ปีนี่นะครับ ไม้ต้องแห้งนะครับ นี่นะครับ ด้ามมีดนี้นะครับ แกะนะครับ เป็นพระพุทธนะครับ นั่งสมาธินะครับ สวยงามนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นะครับ นี่นะครับ พ่อปู่ฤาษีนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับ มีดดาบเล่มนี้นะครับ นะครับ ของคหบดีนะครับ สั่งทำขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไปเก็บรักษาไว้นะครับ นะครับ เป็นสมบัตินะครับ ประจำวงศ์ตระกูลเลยก็ว่าได้นะครับ มือเดียวไม่เคยผ่านไปไหนนะครับ นะครับ ท่านคหบดีนั้นก็ไม่อยู่แล้วนะครับ นะครับ เหลือแต่รุ่นลูกนะครับ ลูกนั้นก็เกือบเกือบ 90 ปีอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็เอาออกมาเผยแพร่กันนะครับ ให้ผู้คนเอาไปบำรุงรักษาต่อนะครับ ดูแลนะครับ เพื่อไม่ให้นะครับ สูญหายไปจากวงการนะครับ มีดดาบหลวงพ่อเดิมนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ในด้านพุทธคุณปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ นี่นะครับ ทางบนนี้จะเป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตามหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะครับ แกะไว้บนฝักมีดนี้นะครับ ซึ่งมีความเข้มขลังนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อยู่ยงคงกระพันนะครับ นะครับ ดูครับ แกะสวยงามเลยนะครับ นะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องแกะนะครับ ใช้คนนะครับ ถ้ามีของมีคมนะครับ นะครับ นั่งแกะนะครับ นี่นะครับ พระปิดตาทั้งสองฝั่งนะครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ ท่านที่จะเอาไปดูแลต่อนะครับ เอาไปรักษานะครับต่อนะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ผู้ที่ทำงานปลดเกษียณแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ อยู่บ้านสวน ทำบ้านสวนอย่างนี้นะครับ เอาไปไว้โชว์นะครับ บนบ้านนะครับ เพิ่มเป็นสิริมงคลนะครับ ให้กับครอบครัวนะครับ เพิ่มสิริมงคลนะครับ นะครับ เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวนะครับ ปกปักคุ้มครองนะครับ นะครับ ป้องกันภัยนะครับ ต่างๆนะครับ แม้แต่ป้องกันตัวเราเองก็ได้นะครับ มีดดาบมีความยาวนะครับ นะครับ มีความยาวนะครับ นี่นะครับ 28 นิ้วนะครับ ยาวรวมด้ามนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ พระแม่นางกวักนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ข้างบนนี้ก็พระปิดตาทั้งสองฝั่งนะครับ ซึ่งมีความเมตตาเป็นมหานิยมนะครับ เป็นสิริมงคล กวักเงินกวักทอง กวักสิ่งดีๆ เข้ามาในครอบครัวนะครับ ในด้านอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ พวกผีปีศาจนะครับ พวกคุณไสยมนต์ดำนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ คนปล่อยของนะครับ ปล่อยของไม่รู้ว่าจะไปโดนใครนะครับ ในเมื่อเรามีมีดดาบของหลวงพ่อเดิมไปปกปักรักษาในบ้านอย่างนี้นะครับ อุ่นใจนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับ ในด้านพุทธคุณนะครับ ปกปักรักษาป้องกันภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับ นี่นะครับ ลมพัดลมเพอะไรพวกนี้นะครับ ป้องกันนะครับ แล้วก็กวักสิ่งดีๆ เข้ามาในครอบครัวนะครับ เสริมเป็นสิริมงคลนะครับ เอาไปเสริมนะครับ ดวงชะตาอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ กันลักมีดตรงนี้ก็เป็นเหล็กอย่างดีนะครับ เหล็กหล่อดำอย่างดีนะครับ สนิมไม่มีเลยนะครับ ดูครับ เขาเก็บรักษากันนะครับ ผมก็นานๆ เอาออกมานะครับ ทำความสะอาดนะครับ ทาน้ำมันซะหน่อยนะครับ ป้องกันสนิมแม่มันขึ้นมานะครับ เพื่อรักษานะครับ สืบทอดต่อไปนะครับ ท่านใดจะเอาไปดูแลต่อนะครับ ก็ขอเชิญเลยนะครับ นี่นะครับ ไม้แห้งไม้เก่านะครับ ต้องมีให้เราเห็นนะครับ ความเหี่ยวความยุบของไม้นะครับ นี่นะครับ รอยเหี่ยวรอยยุบของไม้อย่างนี้นะครับ เกือบ 100 ปีนะครับ หวายยังแน่นอยู่เลยนะครับ คู่ตัวเลยนะครับ ไม่เคยชำรุดนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ เอาไว้โต๊ะหมู่บูชานะครับ เขาจะมีแท่นวางเขานะครับ อันนี้ก็เอามาแต่มีดดาบนะครับ นะครับ สวยงามเลยนะครับ ชมความงามภายนอกแล้วนะครับ เราก็มาชมความงามภายในกันนะครับ ดูครับ ลายแกะสวยงามนะครับ ภายในนะครับ เขาจะมีล็อกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ บนใบมีดนี้นะครับ ก็ตอกนะครับ พระปิดตานะครับ ไว้นะครับ แล้วก็ยันต์นะ นะครับ ยันต์อะไรเนี่ยนะครับ มะอะอุนะครับ ตอกไว้บนใบมีดนะครับ นะครับ ทางบนใบมีดนี้นะครับ นะครับ ตอกไว้เพื่อความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ นะ โมพุทธายะนะครับ นะครับ ซึ่งเป็นยันต์ ประจำหลวงพ่อนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ บนใบมีดนี้นะครับ นะครับ ดูครับ คาบไคลเข้าไปในร่องอย่างนี้นะครับ เก่าเก็บนะครับ นะครับ ดูครับ เหล็กยุบเก่านะครับ ต้องเป็นดำๆ อย่างนี้นะครับ เงาๆ นวลๆ อย่างนี้นะครับ นะครับ เหล็กอย่างดีนะครับ นะครับ ไม่มีสนิมนะครับ คราบไคลเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ บนใบมีดดาบเล่มนี้นะครับ ตอกพระคาถาไว้นะครับ นะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ดูครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นะครับ มาดูกันนะครับ เป็นยันต์ นะครับ นะโมพุทธายะนะครับ นะนะครับ โมนะครับ พุทธายะนะครับ ยันต์พระเจ้า ห้าพระองค์นะครับ นะครับ ยันต์หลวงพ่อใช้ประจำนะครับ ยันต์นี้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ รอยตอกด้วยมือนะครับ ดูครับ นะครับ ตอกด้วยมือนะครับ ปิดท้ายด้วยตัวอุนะครับ นี่นะครับ สวยครับ สมบูรณ์มากนะครับ มีดดาบเล่มนี้นะครับ อายุเป็นร้อยปีอย่างนี้นะครับ นะครับ สนิมไม่มีเลยนะครับ นะครับ รักษาอย่างดีนะครับ ผมก็รักษาต่อนะครับ เพื่อไม่ให้สนิมมันขึ้นมานะครับ ครับ เอาน้ำมันทาไว้นะครับ นะครับ นานๆ ก็เอามาทานะครับ ครึ่งเดือนหรือเดือนนึงอย่างนี้นะครับ ทาไว้นะครับ เพื่อรักษานะครับ นะครับ นี่นะครับ ยันต์พระเจ้านะครับ ยันต์นะครับ หลวงพ่อตอกไว้นะครับ นะครับ นะโมพุทธายะนะครับ นะครับ อันนี้ก็นะครับ ตอกไว้เหมือนกันนะครับ นะโมพุทธายะเหมือนกันละมั้งครับ ผมก็ครับ เดาๆ ไปนะครับ น่าจะใช่นะครับ สวยงามนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ดูสันมีดดาบนะครับ หนานะครับ หนักหน่วงมือนะครับ ท่านที่ดูแลต่อไปก็รักษาต่อนะครับ ไม่ให้มันสนิมขึ้นมานะครับ จะได้ไม่เกิดความเสียหายนะครับ รักษาสืบทอดต่อไปนะครับ เพื่อไม่ให้นะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนั้นสูญหายไปจากวงการนะครับ นะครับ ดูครับ ยันตรีนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ นะครับ ฝั่งนี้นะครับ น่าจะเป็นนะครับ นะมะพะทะนะครับ นี่นะครับ หัวใจธาตุสี่นะครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เข้มขลังนะครับ ครับ เฉพาะใบนี่ก็ 18 นิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม 28 นิ้วนะครับ สวยงามนะครับ ดูเหล็กนะครับ และเหนือไปกว่านั้นนะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นี่นะครับ ฝังตะกรุดนะครับ นะครับ ฝังตะกรุดไว้นะครับ ดูครับ ตะกรุดหลวงพ่อนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังอยู่แล้วนะครับ นะครับ ดูครับ ตะกรุดนะครับ ตอกฝังไว้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นะครับ ตะกรุดพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เป็นยันต์นะโมพุทธายะนะครับ ส่วนมากนะครับ ยันต์ของหลวงพ่อจะตอกไว้นะครับ จารนะครับ จารไว้ในแผ่นตะกรุดนะครับ แล้วก็เอาฝังเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ในด้ามมีดดาบนี้นะครับ จะผสมมวลสารต่างๆ นะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นผมเกศาอะไรพวกนี้นะครับ นะครับ ในด้านพุทธคุณนั้นนะครับ เหลือล้ำนะครับ มีดดาบเล่มนี้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ ครบ หมดเลยนะครับ อยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ ตะกรุดหลวงพ่อนะครับ ตอกไว้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อความศักดิ์สิทธิ์และก็เข้มขลังนะครับ นะครับ ดูครับ กลั่นมีดอย่างดีนะครับ เหล็กอย่างดี สนิมไม่มีเลยนะครับ นะครับ เขาเก็บรักษากันมานะครับ ดูแลอย่างดีนะครับ นะครับ เราก็ต้องรักษาต่อไปนะครับ นะครับ เหล็กหล่อนะครับ ดำอย่างหนาๆ เลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่ผมเอาน้ำมันทานะครับ เพื่อรักษาไม่ให้สนิมมันขึ้นนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ดูครับ ชมความสวยงามนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ใครได้ไปก็ถือว่านะครับ ท่านผู้นั้นนะครับ มีบุญวาสนานะครับ ที่ได้มีดดาบหลวงพ่อเดิมนะครับ ผ่านการปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เป็นของคหบดีนะครับ คนรวยนะครับ นะครับ นะครับ สั่งทำขึ้นมานะครับ ท่านก็เอาไปเก็บรักษานะครับ เพราะว่าท่านผู้นี้นะครับ เป็นคนทำบุญ ไม่ว่าหลวงพ่อนะครับ จะไปทำบุญที่วัดไหนอย่างไรนะครับ ออกวัตถุมงคลอะไรมานะครับ ท่านก็นะครับ บูชามาเก็บรักษาไว้นะครับ บนห้องพระของท่านนะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดด้ามงา ไม่ว่าจะเป็นด้ามไม้ ไม่ว่าจะเป็นงานะครับ แกะต่างๆ นะครับ ทั้งเสือทั้งสิงห์ พระประจำวันอะไรเยอะหมดเลยนะครับ นะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ เต็มห้องเลยนะครับ ห้องพระของท่านนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ใครสนใจมีดดาบเล่มนี้นะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ นะครับ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ ท่านใดที่เข้ามากันใหม่ๆ นะครับ นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อคลิปทางหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ